บทที่หก ธัมมจักกังตนวสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควา พาราณสียัง วิหารติ อิสิปตเนมิคทะเย ตตระโข ภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอมันเตหิ เทวเมภิกขเวอันตาปัพพชิเตนะ นะเสติตัพพาโยจะยังกาเมสุกัมมสุขันลิกานุโยโคหิโนคัมโมโปถุชนะนิโกอนะริโยอนัตถสันหิโตโยจะยังอัตตกิลมัฏฐานุโยโคทุกโขอนะริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุโภ อันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทโธ สัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจะสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติอายะเม เมวะอริโยอัฏฐคิโกมัคโคเสยยทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมโนสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณีญาณกรณีสุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อิทังโขปนะภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามรณัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปยาสาปิทุกขาอปิเยหิสัปปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิฉังนะละพันติตัมปิทุกขังสังคิเตนะปัจจุปทาสังขันธาทุกขา อิทังโขปนา ภิกขเวทุกขสมุทโยอริยสัจจังยา ยายังตัณหาปโนภานิภนิภานิกานันทิราคะสหคตาตันตลาตันตลาพินันทินีเสยทีถังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขภคเวทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวตัณหายะอเหสวิ ราคะนิโรโธจาโคอภินิสักโคมุตติอานาลโยอิทังโขปนะภิกขเวทุกขานิโรธคมินีปฏิปทาอริยสัจจังอริยเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโคเสยยทิถังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโต สัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังอริยเยยันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยายันติเมภิกขเวปุเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชชาอุทปฏิอโรโกอุทปฏิ อิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสันติกาตันพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกันตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิ อิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ จันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาเวนตพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอโรโกอุทปาทิ ยาวกิจ วัจจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุอวันติปฏิวัตตัง ทวาทสการังยถาภูตังญาณทัสสนังณวิสุทธังอโหสิเนวตวาหังภิกขเวสะเทวเกโลเกสมเกสพัมมเกสัสสมมะธัมมนิยาปชายะสเทวานุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงยโตจักโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปวิ วัตตังทวาทสกายังสถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังอโหสิอาสาสังภิกขเวเสสเทวเกโลเกสมรเกสพัมมเกสัสสัมภมะนิยาจชายะสเทวมนุสายะอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจยาสิงญานัจจะปเนมัทสนังอุทปาทิ อากุปปาเมวิพุตติอายมัตตินาชาตินัตถินาหานิปุพพะภโวติอินทมโวจะภควาอันตมนะปัญจปัคคียาภิกขุภควโตภสิตาอภินันทุงมิตอิ มัสมินจะปนะเวยกะละมัสมิงพยามะเน อายสมโตโกณฑัญญัสสะวิ ระชังวีตะมะรังธัมมจักขุงอุทปาทิ ยังกินจิสมุทยธัมมังสัพพันตังนิโรธ ธัมมันติ ปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเกภุมมาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพาราณสียังอิติสัปป ตะเนภิกขทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อปวิ วัตติยังสัมมเนนะวะพัมมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพัมนุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมาภุมมานังเทวนังสัทธังสุตวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงจตุมหาราชิกานังเทวนังสัทธังสุตวาตวัตติสังเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตวัตติงสานังเทวนังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ยามานังเทวนังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตุสิตานังเทวนังสัทธังสุตวานินานาราตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานะรตีนังเทวนังสัทธังสุตวาปะระมิตตรัสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปะระ นิตตสวัตตีนังเทวนังสัทธังสุตวาพมกายิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาพราณสิยังอิติปตเนภิกขทเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตังอปวัตติยังสมณเนนะวะพมเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวา พัมนุนะวาเกนะจิวาโรกัสมิสติงอิติหะเตนะคัทเนเตนะมหุตเตนะสยาวะพัมมาโลกาสโท อภุคัญฉิอัญ ยัญจะทัสสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสังกัปปะกัมปิสัมปเวทิ อัปปมโนจะโอลาโลโอภาโสโลเกปตุละโหสิปฏิกาเมวะเทวนังเทว นุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุนาเนสิอัญญาสิวตะโพโกนทัญโยอายาสิวตะโพโกนทัญโยติอิติหิถังอายัสสมโตโกนทัญญสะ อายาโกนทัญโยเตวะ วะมานังอโหสีติ